สวัสดีผมเนี่ยก็จะมาสอนการปั้มไลค์ของ Facebook ครับในตัวโปรแกรมKMM-TH นะก็มาที่โปรแกรมนะครับแล้วก็มาสมัครสมาชิกกันก่อนครับใครที่ไม่เคยสมัครสมาชิกเนาะ กดตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่ชื่อใช้งานนะครับอีเมลรหัสผ่านแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านในการสมัครเนาะสองช่องนี้ก็จะเป็นเลขถูกนะครับ แล้วก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้แล้วส่วนผมก็สมัครไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถกด ลงชื่อใช้งานครับเมื่อที่เราสมัครไว้เมื่อกี้เนาะ ตอนนี้ก็เข้าสู่หน้าเว็บไซต์ครับเรียบร้อยตอนนี้ก็เพื่อนมาดูที่หมวดหมู่เนาะตรงนี้ก็เป็นหมู่แล้วก็บริการต่างๆที่ใช้มากมายครับมีทั้งตัว YouTube TikTok Instagram Twitter นะครับก็มีเลือกมากมายเลือกใช้งานกันได้เลยเนาะผมก็จะเลือกใช้งานตัวที่Facebook บริการแนะนำเป็นตัวของไลค์คนไทยนะครับ กดที่มาตรงนี้ครับแล้วก็มาที่ตัว Facebook เรานะเราก็จะปั๊มเป็นโพสต์ของแฟนเพจของแฟนเพจเลยกันเนาะ ก็ใครที่อยากจะใช้งานครับอยากจะปั๊มนะเพื่อเป็นการเปิด การมองเห็นกับตัว Facebook นะครับเนาะแบบนี้นะครับทั้ง ปั๊มได้ทั้งตัวรูปภาพครับหน้าปกประมาณนี้แล้วไปเป็นโฟของแฟนเพจก็สามารถปั๊มได้หมดเนาะ ผมก็จะเลือกเป็นตัวรูปภาพหน้าปกแล้วกันครับแล้วก็คลิกตรงนี้เข้ามาเนาะแล้วก็มาที่ลิงก์ตรงนี้ครับหน้าคลิกมาครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นลิงก์แบบนี้นะเราก็สามารถกดเข้าลอกลิงก์เข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็มาวางที่ตรงนี้นะครับเนาะตรงนี้ก็จะเป็นไลค์คนไทยต่างๆครับก็สามารถเลือกไลค์ที่ต้องการได้เลยผมก็จะปั๊มในส่วนของไลค์ธรรมดาปกติครับหรือว่าใครอยากที่อยากได้อีโมจิก็สามารถเลือกอีโมจิตามต้องการนะผมก็จะเลือก ไลค์คนไทยธรรมดาเนาะ แล้วก็ปริมาณตรงนี้อยู่ที่50ครับสูงสุดที่ 2,000 ต่อคนนะแล้วก็ปั๊มละ50ไลค์นะครับ ตัวเด็กค่ากรรมอยู่ที่30 บาทครับก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยผม ตัวนี้ก็ขึ้นสีเขียวครับระบบได้รับคำสั่งซื้อคนแล้วครับก็ รอยอดขึ้นสักครู่นะตัวนี้ก็ทำการปั๊มเวลาอยู่ที่ประมาณ 4-5 นาทีครับ ตอนนี้เพื่อนก็สามารถ refresh ดูได้เลยว่าตอนนี้ยอดเราขึ้นยังนะครับผม ตอนนี้ก็ยอดไลค์ของเดิมอยู่ประมาณ2ไลค์ครับก็สามารถ กดรีแล้วก็ดูได้เลยนะตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณ1นาทีครับมันน่าจะเริ่มขึ้นเรียบร้อยครับก็ความช้าความเร็วก็อยู่ที่ระบบของเซิร์ฟเวอร์เนาะตอนนี้ก็สังเกตว่ายอดไลค์เราขึ้นเข้ามาเรียบร้อยครับเมื่อกี้อยู่ที่2ไลค์เนาะตัวนี้ก็ขึ้นมา45ปุ๊บ51ครับเรียบร้อยครับตัวนี้ก็ขึ้นเข้ามาเรียบร้อยแล้วเนาะตัวนี้ก็จะเป็น account ครับคนไทยแท้มีตัวตนนะครับผมนะก็สามารถคลิกเข้ามาดูได้นะครับ ตอนนี้ก็เป็น account ครับสังเกตว่าเป็น account คนไทยแท้มีตัวตนทั้งหมดครับแล้วก็ยังเล่นเฟซยังอัปเดตเฟซยังลง story อยู่ปกติเนาะก็ใครที่อยากใช้งานตัวเว็บไซต์ดีๆนี้ผมก็จะแปะลิงก์ไว้ใต้ description ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับสำหรับวิธีการเติมเงินเข้าสู่เว็บไซต์เนาะ ก็ให้เพื่อนมาดูที่ซ้ายมือเพื่อคำคลิกคำว่าการเติมเงินครับตัวนี้จะเป็นช่องทางการเติมเงินเนาะ ก็จะมีช่องทางอยู่4ช่องทางครับเป็นตัวสแกน QR Code ธนาคารครับแล้วก็ True Money Wallet เนาะอัมปา Wallet แล้วก็บัตรเครดิตบัตรเดบิตนะครับตรงนี้ก็จะเป็นประวัติการเติมต่างๆทั้งหมดกับตัวเว็บไซต์นะครับ แล้วก็ใครที่เป็นสายแนะนำเพื่อนครับก็มาดูที่ว่าการแนะนำเพื่อนเนาะตรงนี้จะเป็นช่องทางการแนะนำเพื่อนครับก็สามารถเอาลิงก์ตรงนี้ไปสร้างรายได้จากตัวเว็บไซต์เนาะแล้วก็จะได้ค่าแนะนำอยู่ที่ 5% ครับเพื่อนๆก็สามารถเอา 5% นี้ไป ปั๊มไลค์ฟรีในตัวเว็บไซต์ได้เลยครับเพื่อนๆ ได้การจ่ายค่าแนะนำมาเรียบร้อยแล้วการจ่ายค่าตามอยู่ที่100 บาทเนาะ สำหรับใครที่อยากมีเว็บไซต์ปั้มไลค์ของตัวเองก็คลิกที่การเช่าเว็บไซต์ปั้มไลค์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นการเช่าเว็บไซต์ปั้มไลค์ครับจากตัวเว็บไซต์เกมเนาะเพื่อนจะได้รับระบบแล้วก็หน้าเว็บไซต์ทุกอย่างแบบนี้เลยเนาะแล้วก็สามารถปรับแต่งรูปแบบได้ทุกอย่างนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นบริการครับราคาต่างๆครับก็ราคาอยู่ที่ 1,300 บาทต่อเดือนเนาะ ก็สามารถอ่านรายละเอียดแล้วก็สร้างชื่อใช้งานครับต่างๆก็สามารถกดยืนยันการเช่าได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ขึ้นเข้ามาเรียบร้อยแล้วครับใครที่อยากใช้งานตัวเว็บไซต์ผมก็จะแปะลิงก์แล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description แล้วกันนะก็สามารถมาสมัครแล้วก็ใช้งานกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีแล้วเจอคลิปหน้าผม